ถ้ามันยังไม่ปิดกล้องอะนะ
อุ้ย what
ซี ซี ที วี
บอมตก
เดี๋ยวพี่แม็กซ์ครับ
โอ้ย
เอาเวเอาเวเอาเวพี่แม็กข้างหน้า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 ความจริง
โอ้ย
ตัวนี้ไม่รู้
จุดท้ายทวินพี่
สวย
เล่นคนเดียวไม่ไอ้เหี้ย
เล่นคนเดียวเลยไหมเออไอ้สัตว์
มันไหว
ปังมาเขาว่า
มันพอยิงได้ถ้าเกิดว่าตาย
อ๋อโดนเจ็คเกอร์สปอต ไอเช็คเคิล
มีคนหิวแสง
เข้า
มีคนหิวแสงที่หนึ่งลาย
อุ้ย
อุ้ย
เอา
อุ้ย
ลองดังอุ้ยเขตอะที่เห็นมัน
เอาชัวร์ใจอยู่ไหน
ซ้ายอยู่ล่างซ้ายอยู่ล่างเว้ยชั้นสองไม่ใช่
เอโดน
ชั้นสองแบบโลมไม่ใช่
น้ำพี่ห้องน้ำห้องน้ำโดนแตกพี่ไอ้เวิร์กช็อปมัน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 เปิดแค่ได้ไหมอยู่อยู่ข้างบน
เธอระวังเดี๋ยวเธออะมี เจเกอร์
เปิดแค่ไอ้เวิร์กช็อปนะ ไม่อีกอีกแค่นึงอะ
หน้าตาย เข้าได้เข้าได้ อย่ายิงพี่อย่ายิงพี่
ข้างบนข้างบนชั้นชั้นสอง
แทนตรงหน้าต่างแล้วนะพี่
เขียดตาย
ซี ซี ที วี ไอ้เหี้ย Bandit Bandit ซี ซี ที วี ข้างบนระวัง
ตาย
เธอระวังทางฝั่งซ้ายอ่ะ
แบนดิตตาย
ไอ้บันไดบันไดบันไดสวย เห็นปะนี่
ไม่รู้ว่ะ
เขาเล่นเขาเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
เออพี่ดูคิวดิพี่พี่ป้าลูกเขา
เขาไม่ใช่ตีนคนเหรอวะ
พี่แม่
แค่แค่
ยีบหน้าตาย
นี่ห้องห้องห้อง
ห้องคิมัดคิมัด
สวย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 
สวยครับสวยครับ
เหยียบของกูไปดีไอ้
มาห้องเทียแหละเอาที่ได้นะห้องครัว
ขาแตก
ซี ซี ที วี มี
ได้ไหม
เข้าได้ไม่มีคนดักเข้าได้เข้าได้เข้าเลยเข้าเลย ไม่มีไม่มีไม่ห้องห้องนี้ไม่มีใครเลยอยู่อีกห้องนึง
เอาเวเป็นไงบ้างครับทุกท่าน
เอาเบเกียร์ไปแล้ว
สวย
แง่
โกโก้
แง่แง่แง่
สวยสวย
ว้า
นี่บักลี่บักลี่บักลี่อยู่นี่อยู่นี่บักลี่บักลี่
ว้า
ให้โดนให้โดนให้
ห้องนู้นเลยเออ
แม
เอาไอ้สัส
ดแมด
เล่นเสือกในเม็ดแม่หลอกเกมปะไอ้เหี้ย
ให้มันวางที่ดีว่ะ กูโดนสองอันไม่ได้เช็ค
ดูดิ เก่งเกิน
อยู่นี่
สวยครับ
กระดาษกระดาษกระดาษยิงยิงโดนทิ้งก่อน ต่างกระดาษมิวน่าจะเข้ามาแล้ว
พี่วางครบครบเอครบเอครบ
ไอ้แท้สัตว์เอ้ยมันติดหนามไอ้สัตว์เดินสโล
กระดาษกระดาษแล้วต่างกระดาษ เฮ้ยเข้ามาแล้ว
โคตรแบก
เปา เปา
เฮ้ย
เปา
โคตรอะไรโคตรแบก
ใช้โคไปดิใช้โคสองที
เฮ้ยเฮียอะไรก็ไม่รู้เดินไปก็เจอยิงได้แล้ว